นอกจากราชทูตและบาทหลวงแล้ว ยังมีสถาปนิกวิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ติดตามคณะทูตมาด้วย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงโปรดให้สถาปนิกและวิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ก่อสร้างพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศที่เมืองลพบุรีขึ้นด้วย สถาปัตยกรรมในวังนารายณ์นั้นได้เริ่มมีการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่ไม่เคยสร้างมาก่อนในกรุงสยาม ก็คืออาคารนั้นจะมีการเจาะช่องหน้าต่างขนาดใหญ่แทนที่การเจาะช่องลมเป็นซี่ลูกกรงดังที่เคยทำมาแล้วในอดีต ดังเช่นพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทในพระนารายณ์ราชนิเวศก็มีการเจาะช่องหน้าต่างแบบฝรั่งเศสขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งท้องพระโรงอันนั้นก็จะเลียนแบบมาจากห้องกระจกพระราชวังแวร์ซายเช่นเดียวกัน ในท้องพระโรงพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทจะมีสีหบัญชรก็คงเลียนแบบมาจากพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทในกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เสด็จออกรับเดอโชมองนั่นเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการเขียนภาพประกอบการเล่าเรื่องเมืองละโวนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับการเขียนภาพประกอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่ 24 แล้วนะครับ ในภาพที่ 24 เนี่ยจะเป็นตอนที่ชื่อว่าศิลปะอยุธยาตอนปลายพระราชวังเมืองละโวนะครับ หากจะพูดถึงพระราชวังเมืองละโวนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์นะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ ในส่วนของเนื้อหาและเรื่องราวที่จะนำมาเสนอในการเขียนภาพในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือลักษณะของพระที่นั่งองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่นั่งที่มีความสำคัญกับสมเด็จพระนารายณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับมีการพระราชทานนามของพระที่นั่งองค์นี้นะครับ ชื่อว่าพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะครับ ซึ่งมีการวางแผนผังโดยวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะครับ วิธีการนำเสนอของภาพนี้ก็ได้บอกเล่าถึงสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพระราชวังพระนารายณ์เนี่ยก็ยังเป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวละโวหรือลพบุรีอยู่นะครับ หากใครได้มีโอกาสที่จะแวะเวียนไปจังหวัดนี้ก็อย่าลืมเข้าไปชม ความงดงามความอลังการของ สิ่งก่อสร้างที่มีการประยุกต์ระหว่างศิลปะไทยและศิลปะของฝรั่งเศสนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนภาพประกอบการเล่าเรื่องเมืองละโวในภาพที่ 25 แล้วนะครับ ภาพต่อไปก็จะยิ่งมีเทคนิคที่เข้มข้นมากกว่านี้นะครับ และมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ